โอกาสมาแล้วสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม สายทำคลิปไม่ต้องไลฟ์ก็สมัครได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในสังกัด Online Station กันนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ และคุณกำลังอยู่กับ mostinn
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<chuckles>
เอาจริงเขิน
เขินอะ <chuckles>
เอาโอเคคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ mostinn นะฮะ ขอเกริ่นก่อน ขอเกริ่นก่อนนะจ๊ะ ก็ออนไลน์ของเราเนี่ย โอ้โห มีผู้เข้าแข่งขันมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็น type เกม type การ์ตูน type หนัง เยอะแยะแล้ว แต่ว่าที่เรายังไม่เคยมีเลยคือสาย cover ซึ่งวันนี้ไมค์ก็เลยคิดว่า เอ้ย ถ้าเกิดเป็นสาย cover ที่ดูการ์ตูนเนี่ย เรารู้จักอยู่คนหนึ่ง เราก็สนิทสนมด้วย เออ ก็คือ mostinn นั่นเองนะจ๊ะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวให้ mostinn แนะนำตัวคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการก่อนเลยจ้า
สวัสดีค่ะ mostinn นะคะ เป็นนักร้อง คัฟเวอร์ ในช่องยูทูบ
เออ
mostinn ค่ะ <chuckles>
<laughs> ในช่องทำอะไรบ้างนอกจาก cover ก็คือ cover อย่างเดียว
คัฟเวอร์ อย่างเดียว <chuckles>
<laughs> เอ้ย แต่ว่าคือหลายคนน่ะรู้จักมอสอ่ะ อาจจะไม่รู้จักจาก cover ด้วย รู้จักจาก
อาเป็นเขาเรียกอะไร
อย่างอื่น
Vlog ตลกมากมายที่เพื่อน ๆถ่าย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วหลักๆตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ถ้าเกิดทุกวันนี้เลย
ทุกวันนี้ก็ทำ คัฟเวอร์ อย่างเดียวค่ะ แล้วก็กำลังจะมีเพลงตัวเองด้วยค่ะ
อ่า เอ้ย จริงเหรอ เป็นแบบเพลงจริงจังเลยไหม
จริง
เป็นแบบ
ใช่ จริงจังเลย เป็นแบบ
ไหนลองจริงจังแค่ไหน
แค่ไหนเรียกจริงจังคะ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้กับ
อืม
mostinn แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าร้องนู่นนี่นั่นธรรมดายอดวิวบอกเลยถ้าไม่ดีจริงเราไม่เอามาท้าไฝว้ เพราะคนคนนี้ล่าสุดยอดวิวแตะถึง สิบเก้า ล้านวิว โอ้ my god เออถึงรู้ยัง
จริงเหรอ? เหรอ
ถึงแล้วมึง
หนูนึกว่ายัง สิบห้า อยู่
จริง สิบเก้า แล้ว
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs> เพลงผิงไฟ เออ เพลงนี้ทำไมมาถึงดังได้อะไรขนาดนั้น
หนู หนูก็ไปลองอ่านคอมเมนต์มานะพี่ เขาบอกว่าเพลงนี้มันแบบต้องไปป่าไปเขาแล้วเปิด
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันดัง
ไม่เราเราไม่ได้เปิดเราไม่ได้เปิดเพลงด้วยนะ เปิดเป็นรูปมอส ไปป่าไปเขาแล้วเปิดรูปมอสเงี้ย ที่ดาดงเงี้ย
ผี
<laughs>
มัน อ ไอ้นี่มาก Popular มากในแผนกขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือทีวี
ทำไม
เขาเปิด เขาช่วยหนูปั่นวิว น่าจะ สิบเก้าล้าน
<chuckles>
น่าจะมาจาก อ่า แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
เออ ถ้าเกิดแผนกขายข้าวมีเพลงข้าวแสนดี แผนกขายทีวีก็จะมีเพลงผิงไฟ
<chuckles>
<chuckles> เวอร์ชัน mostinn แล้วก็นันเน็กเนี่ยเคยพูดถึงมอสด้วย อุ้ยดังอะไรขนาดนั้น
มันชื่อเพลงผิงไฟ แต่ว่ามันมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงร้องใช้ชื่อว่า mostinn หรือไงเนี่ย cover เพลงของอภิรมย์ผิงไฟเนี่ยเพราะชิบหาย เพราะมาก เพราะซะจนต้นฉบับกูว่าเขินอ่ะ
ก็ สิบเก้าล้าน
อืม
น่าจะมาจากน้าเน็ก
นันเน็ก <laughs>
โอเค ขอบคุณน้าเน็กด้วยค่ะ
ซึ่งเราจะให้มอสมาแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับเพลงเนี่ยมันก็จะดูเข้าทาง มันก็จะดูแบบว่าโอ๊ยเอามาแบบเอามาเฉิดฉายหรือเปล่า ไม่ ออนไลน์เราเอามาขายขำอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เราเลยจะมาแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับ Manga แล้วมายสืบทราบแล้วว่ามอสตินเนี่ยชื่นชอบ Manga อยู่เรื่องนึงอ่ะให้สารภาพเองเลยเรื่องอะไร
เรื่อง Naruto ค่ะ
เฮ้ย
นินจาคาถาโอโฮเฮะค่ะ
เออ <laughs> เหมือนทำอะไรผิดเนาะ
<chuckles>
เหมือนคนทำอะไรผิดมาเนาะ
พูดทีละคำ คำเลยอะ <chuckles> เอาจริง
ทำไมถึงไม่ชอบนารูโตะ
ๆ หนูชอบตัวละครมากกว่า เห็นตัวละครแล้วแบบน่าสนใจ
เออ
แล้วลองไปดูเรื่องมันก็ถูก
เออ
จริต อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อ่านตั้งแต่ต้นจนจบเลยเปล่า
อ่านตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ อ่านด้วย
เฮ้ย
ไม่ค่อย ไม่ค่อยสันทัดในการดู
เออ
เท่าไร
ก็อ่านออกใช่ไหม อ่านออกเนาะ
อืม พอออกค่ะ ตอนแรกก็อ่านไม่ออกเลยค่ะ
<chuckles>
เออ แต่ก็แบบอยากอ่านออกก็เลยไปร่ำเรียนอะ อา พอใจพี่ไหม?
<laughs> เถียงว่ะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับนารูโตะ
<chuckles>
อ่า วันนี้คุณผู้ชมหลายคนที่เป็นแฟนนารูโตะรอตอบคำถามหรือรอถมถุยได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าบอกมอสก่อนเลยว่าคู่แข่งของเราวันนี้ระดับ
<chuckles>
tier God ระดับแบบเก่งมาก
เนี่ยเห็นไหม พี่เอาหนูมาขายขำจริงแหละ พี่เอาหนูมาแพ้ ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวมึงดู เขา แต่ว่าเขาจะมีบั๊กอยู่ เขาไม่ค่อยเสถียร คนนี้เขาไม่ค่อยเสถียร
อ๋อ โอเค
เออแฟนคลับออริชั่นจะรู้ดีว่าถ้าเมื่อไหร่เขาติดบั๊กก็คือเขาไปยาวเลย
<chuckles>
<laughs> และคนที่พูดถึงก็คือพี่ตีนั่นเอง อ่า ถ้าเกิดใครอยากเจอพี่ตีแล้วงั้นเราไปเจอกันเลยค่ะในช่วงท้าไฝว้เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ และคู่แข่งของ mostinn อย่างที่บอกไปวันนี้อยู่กับคิงตี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มนุษย์ผู้ติดบั๊กครับมาแล้ว
<laughs> มาแล้ว ต้องบอกมอสเลยว่าพี่ตีเนี่ยเขาเป็นแบบระดับแบบเก่งมากอ่ะ แบบ tier God แบบโอ้โห แบบหาตัวจับยาก
อย่าชมเยอะเดี๋ยวร่วงแล้วมันเจ็บ
อ๋ออย่าชมเยอะเหรอ <laughs> ซึ่งพี่ตีเนี่ยเขาก็จะแบบว่าชื่นชอบในการอ่าน Manga เหมือนกัน แล้วก็เรื่องนารูโตะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่าพี่ตีน่าจะชื่นชอบเลยเชิญมาแข่งวันนี้อ่ะพี่ตีลองว่าไปเรื่องนารูโตะกับเรามันยังไง
อืม ก็นารูโตะเอาจริงๆนะตอนสมัยที่นารูโตะกับวันพีซมันมาด้วยกันมันจะมีกลุ่มเพื่อนแบบแยกกันไงว่าเฮ้ยอ่านนารูโตะเฮ้ยอ่านวันพีซไอเราอ่ะโดนเหมือนโดนไซโคมาบอกว่าอุ้ยอ่านวันพีซอ่ะไม่ค่อยมีคลาสเท่าไหร่ก็เลยลองไปอ่านดูก็เออมันก็สนุกนะสนุกแบบช่วงแรกๆมันก็ขายขำอ่ะ
เออ เออ เป็นคล้ายๆแก๊กหน่อย
เออตาม เออตามชื่อเรื่องเลยโอ้โหเฮ
เออเออ
เออแต่แต่พออ่านไปเรื่อยๆมันโอ้โหเฮตรงไหนวะ
<laughs> มันเริ่มดราม่า
มันเริ่มซีเรียส
เออใช่ใช่ใช่
เออ อ่าโอเคคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับนารูโตะนะฮะ ก็เดี๋ยวมาจะบอกกติกาให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ กติกาวันนี้มีอยู่ว่าเราเนี่ยจะมีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเลขเหมือนเดิม หนึ่ง ถึง ยี่สิบ ถ้าเกิดเลือกเลขไหนขึ้นมา ก็จะมีดวงตาของตัวละครในนินจาคาถาโอโหเฮะ ต้องบอกว่านินจาคาถาโอเฮะ เพราะว่าเป็นดวงตาจาก Manga เออ ถ้าเกิดรูปขึ้นปุ๊บให้ตอบว่าคนนี้เป็นใคร ตอบถูกได้คะแนน ตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติยันข้อสุดท้ายแล้วดันคะแนนเสมอกัน เราก็จะมีข้อตัดสินให้ ข้อตัดสินหมายนับ สาม สอง หนึ่ง รูปก็ขึ้นปุ๊บให้แย่งกันตอบ ใครตอบได้ก่อนก็ชนะไปเลย โอ้โหเครียดเนาะมันตึงเนาะ
<chuckles> มันตึงไง
<laughs>
กลัวทำไม่ได้ไง
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
มั่นใจมั่นใจว่าแพ้
เออ
ล้อเล่น <chuckles>
<laughs> อ่ะถ้าเกิดพูดถึงว่าคิดว่าดวงตาเนี่ยมอสคิดว่าจำได้ไหมในแต่ละตัวละคร
ถ้าเห็นเต็ม ๆ อะหนูพอจำได้ เพราะว่าดวงตาบาง
อืม
คนเนตรมันเหมือนกันนะพี่ นึกออกเปล่า มันก็ดูยากต้องมาสังเกตทรงพงทรงผม อะไรอย่างงี้แทน
เออ
ใช่ใช่ ยิ่งยิ่งเจอพวกตระกูลเดียวกันนะไอ้นั่นแหละแต่ไม่รู้เลยว่าใคร
ใช่
เออโอเคก็ประมาณนี้คิดว่าทั้งสองคนน่าจะได้แหละว่าดูจากโจทย์แล้วไม่น่ายากมากแต่มันจะมีบางตัวละครที่
ลึกเหรอ?
ตัวไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่ต้อง แสดงว่าต้องมีการแกล้งเกิดขึ้น
<laughs> ไม่มีใครแกล้งเลยการเราไม่เคยแกล้งใครเลย
เงา อะไรอย่างงี้มา คือไม่ได้เลยนะ
เออเงาดวงตาอย่างเงี้ยเราเอามาไง
<chuckles> เขาไม่ซู
<laughs>
คุณซูมแค่เนี้ย
เหมือนพวกแก๊งแสงอุตสาหไงที่มาแต่ตัว
ใช
ตัวดำๆ
อ๋อแล้วก็
่
แล้วมีตา
เป็นเป็นเป็นสีเป็นตา <laughs> ตาเป็นสว่าง
เออ
เป็นแค่ตามาอย่าง
สว่าง
เออมีอยู่แค่นั้นแหละ
เดียวอะ
<laughs> ใครจะไปตอบได้วะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ขิงกันหน่อยก่อนจะไปเข้าแข่งอ่ะมอสพูดก่อนเลยเราเป็นผู้ท้าชิงวันนี้
ถ้าความรู้หนูไม่มี แต่ถ้าตลกหนูมั่นใจเต็มร้อยว่าหนูต้องชนะแน่ ๆ หนูไม่ชนะในเรื่อง Naruto ค่ะ แต่หนูชนะเรื่องขำ <chuckles> เลย
โอเค
อะไรวะ
ยอมก็ยอม
กายพี่ติเราบอกน้องมันไปว่าแบบเผื่อมันแบบมันจะไม่กล้าไปเหยียบถิ่นเราอีกเว้ยเออ
<chuckles>
ตั้งแต่ผมพ่ายแพ้เอ่อสแป๊บมานะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มนับหนึ่งคนที่จะแพ้ผมเนี่ยฮะ คนนี้แหละ
เอาอีกแล้ว อะไรวะ <laughs> งง <laughs> พูดเลยวะต้องบอกว่าต้องบอกมอสว่ามอสกับสแปมก็สนิทกันนี่แพ้สแปมมาแล้วนะพี่ติ
<chuckles> แต่สแปมเก่งไง หนูว่าสแปมเก่งนะ อุ๊ย ทำไมพี่ไมค์ทำหน้าแบบนั้น
โหหน้า
โอเคโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอยากดูการแข่งแล้วงั้นเรามาเริ่มท้าไฝว้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราจะให้ผู้มั่นหน้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน <laughs> ไม่ใช่กูเราจะให้ mostinn ผู้ท้าจริงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะหนึ่งถึงยี่สิบเลือกเลข
แปด ค่ะ
เลขแปดทำไมถึงเลือกเลขแปด
ชอบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles> มีเหนือกว่านี้ไหมคะ?
ไม่รู้ก็คือทุกคนเวลาเลือกเลขก็จะต้องมีแบบว่าทำไมชอบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมัน
<chuckles>
เลขมงคลสำหรับตัวเอง
เออเลขอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูชอบที่มันเป็น
มีไหมเรามีไหม
เป็น ล เลขรูป infinity อะ ก็เลยชอบ
อ๋อเออ
อ๋อ
มาเบอร์แปดถ้าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวสตันว่ะ
นี่ตอบได้ตอบได้นี่ว่าตอบได้นี่ว่าตอบได้เบอร์แปดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
<laughs>
ดันโซเหรอคะ?
ไม่ใช่ <laughs> หมดเวลา มันจะไม่ใช่ดันโซได้ไงวะ
ยาโจใช่ไหม
ใครอะ
ยาโจ
ยาโจะ เออ ใช่ เก่งเลยอะ
<laughs>
เราย้อนกลับไปได้ไหมคะ หนู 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 <chuckles>
แต่รู้จักแต่รู้แต่รู้ว่ามอสรู้จัก
แต่รู้จักยาโจะค่ะ
โอเคแต่ว่าข้อนี้ข้อแรกนะครับเปิดมาเดิมข้อแรกก็ mostinn ไม่ได้คะแนนนะ จะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า mostinn เนี่ยตอนถ่ายทำเนี่ยไม่ถ่ายคนเดียวนะ
เออ
มีเพื่อนๆรอบข้างเต็มไปหมดเลยตอนนี้น่าจะรอถมถุยอยู่
ใช่ค่ะ หัวหน้าหนูรอถ่มถุยอยู่
อ่าไหนขอ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อย
มีหน้าอยู่คนเดียวไง ขอกำลังใจหน่อยค่ะ พูด มันไม่พูดค่ะ ไม่พูด
อ่าโอเค กลับมาที่พี่ติ
อ่าเอาหัวหมายเลขสองครับ
เราชอบเลขนี้เนาะ
เออ
เบอร์สอง
เอ้ยมีรีวิวไหมคือเราสามารถรู้ใจได้นะฮะเวลาเราถามไมค์เนี่ยเพราะไมค์มันรู้จักเรื่องนารูโตะดีนะฮะ
พี่บอกทริกหนูใช่ไหม?
นะบอกทิกบอกทิกได้ใช้ได้แต่อยู่ที่ว่ามันจะบอกหรือเปล่านี่แหละอีกเรื่องหนึ่ง
เบอร์ <laughs>
<chuckles>
เบอร์สองอ๋ออ๋ออืมอืม
อ๋ออ๋ออืมอืม
<laughs> มาหมายเลขสองถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่าอะไรอะเชี่ยวแล้วชิกามารุ
ถูก
อุ๊ย <chuckles>
<laughs>
เกือบไปแล้ว
รู้ไหมแต่มอสรู้ไหมข้อนี้รู้ไหม
รู้ค่ะ รู้ รู้ตั้งแต่แวบแรกเลย
เออรู้ขึ้นมาทันทีเลย เออรู้ตั้งแต่เท่าไหร่รู้ตั้งแต่กี่วิ
เอ่อ สองจุดห้า
สองจุดห้าเลย
สองจุดห้าวิ หนูเลย Shikamaru Nara Shikamaru ขึ้นมาเลย
เออ เออ เออ
ขิงเปล่าแต่ของตัวเองตอบไม่ได้
พูดชื่อเต็มพูด ตอบไม่ได้อะ <laughs> โอเคพี่ติกับข้อชิคามารุก็ได้ไปหนึ่งคะแนน
เย้ เลขอะไรดีคะ เลข ห้า ค่ะ
เออเพราะว่า
มันนึกขึ้นมาได้พอดีค่ะ
โอเค
โอเค
<laughs> เหตุผลมึงดีว่ะ
<chuckles>
<laughs> มาเบอร์ห้า
นั่งนิ่งเลยว่ะ
ภาพไม่ขึ้นอะ
มันยังไม่ได้นับ
<chuckles> ห้ามผิดเลยอะ รอบนี้เมื่อกี้หนูผิดไปแล้วไง
มันมันผิดไม่ได้อะเพราะว่ามันแบบมันผิดไม่ได้อะ
อะ มา
อืม
ถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที
โห
หนูกดปิดเลยได้เปล่า
<laughs>
ไม่แข่งแล้วนะ มันจะน้อยขนาดนั้น
สาม สองหนึ่ง
อุ๊ย อุจิวะ ซาสึเกะค่ะ
ถูกต้อง
โอ้โหเรียกว่าง่ายมาก
อืม
<chuckles> จิ๊บ ๆ เราได้ข้อนี้พอดีเลยอะ เป็นไงอะ เนื้อคู่หนูอะ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนตบนะบอกเลยนะแฟนคลับแฟนคลับช่องเราตบนะดักตบแล้วนะ
<chuckles> <chuckles> นี่คือ Main หนูตั้งแต่เด็กเลยนะพี่
สามีคนแรกเหรอ
ใช่ คือดูเพราะว่าผู้ชายหล่อ เรื่องเนี้ยสนุกไว้ทีหลังแต่ว่าผู้ชายหล่อ
เออ รู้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 เราแบบศีลเสมอกันอยู่แล้วไงพี่กับมอสอ่ะ <laughs> ข้อนี้นะฮะอูจิวะซาสึเกะนะฮะทำให้
<laughs> โอเค
mostinn ได้ไปหนึ่งคะแนน
เย้
กลับมาที่คิง
ต้องเลือกเลขใกล้ๆแล้วแหละ
เออ
เลขยี่สิบครับ
ยี่สิบอ่ะมันใกล้ยังไงวะ
ใกล้ตรงไหนคะ?
<laughs> เบอร์ยี่สิบวู
อืม้ อ้าว
มีสตันแต่หมาย
อาชิบหายแล้ว
เอาให้ติด
คิดว่าพี่จีตอบได้อ่าเอาให้ติดบั๊ก
เอาให้แบบติดบั๊กเลย
เออถ้าเริ่มติดก็คือยาวเลยนะกูบอกเลยก็คือ
<chuckles>
แล้วเนี่ยคะแนนหนึ่งเนี่ยจนจบรายการ
เออ
มาถ้าพร้อมแล้วหมายเลขยี่สิบสามสองหนึ่ง
คุชินะ
ถูกต้อง
เกือบจำชื่อแม่นารูโตะไม่ได้
เออบอกแล้วมันมันต้องคิดนิดนึงมันต้องคิดนิดนึงให้มอสตอบดีกว่าว่าคนนี้เขาเป็นใคร
อืม ค่ะนิดหนึ่ง แม่ Naruto ค่ะ
เออแล้วเขาเป็นอะไรอีก
ก็เป็นแม่ Naruto ไงคะ เป็น เป็นแฟนพ่อ
เถียงว่ะ
Naruto ค่ะ
<laughs> คุณเหรอ <laughs> อย่าคิดว่าเป็นแขกรับเชิญแล้วจะต้องมายอมนะอย่าคิดนะโอเคและข้อคุณชนะนะฮะทำให้ตีดำไปแล้วสองคะแนน
เย่
กลับมาที่ mostinn
อ่า ขอหมายเลข สิบ ค่ะ
โอเคหมายเลขสิบ
อ้าว ไม่ถามเหตุผลเหรอคะ?
เอาว่ามา
<chuckles>
เยอะจังวะ
วันเกิดค่ะ วันเกิด วันเกิด
อ๋อ Happy Birthday จ้า
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงพูดไวจังวะ
<chuckles>
อ่าเออขายขายขำขำจริง
ใครคำจริงใครคำจริงโอ๊ย
<chuckles>
โอ้ว่ะ
ถ้าผิดข้อนี้ตัดแพ้เลย
ถ้าพูดขนาดนี้หนูว่าน่าจะเป็น Uzumaki Naruto
แพ้เลยเนี่ยมึงแพ้เลย
อ้าว งั้นขึ้นรูปค่ะ ขึ้นรูป ไม่ยอม
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อุ๊ย นี่ไงที่หนูบอก อันนี้น่าจะเป็นเนจิ
ถูก
เห็นไหมที่หนูบอกอะ แล้วถ้าเกิดอยู่ดี ๆ เป็น Hinata ขึ้นมาทำไงอะ
โอ้ยไม่ตามไม่ดูเฮียตาตามไม่ดูอย่างงี้ไงโอเคแต่ว่าไม่ว่าไงก็ตามข้อเนจิทำให้มอสตามมาแล้วเป็นสองคะแนน
เย้
กลับมาที่ปิติ
หมายเลขหนึ่งครับ
คุณพลาดแล้วคุณเลือกเลขแล้ว
อีกแล้วเหรอนี่คุณจะพลาดอะไรหลายรอบแล้วเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
<laughs> นารูโตะ
ถูก
ขอ นะคะ
มันเหมือนกับว่าคนทำโจทย์แบบอ๋อได้โจทย์มาทำรูปตานารูโตะข้อแรกอ่ะนารูโตะก็ได้
ข้อแรกเออ
ใช่ ๆ
ตอนนี้นารูโตะทำให้ปิติได้ไปเป็นสามคะแนนกลับมาที่มอส
มีอันไหนที่หนูยังไม่ได้ มีข้อไหนบ้างที่ยังไม่ได้ สิบเก้า ค่ะ
สิบเก้า
ยากดูสีหน้าแล้วเนี่ย
เนี่ยเหมือน เหมือนเหมือน
มันยาก
เฮ้ยไม่ตัวตัวนี้ง่ายเพราะไม่เพราะว่าพี่ชอบเพราะว่าพี่ชอบเฮ้ย
อ้าว
ไม่มอสก็ไม่รู้หรอกไม้ชอบตัวอะไรเอาจริงๆโอ้โหไกลมากไกลไกล
ซึนาเดะ
พัก
มาก
พักคุง
ปัก
เออ ปากคุงอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้กาบบุญตะ
คุณ
โอเคเบอร์สิบเก้าของมอสจะเป็นใครถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบห้านาทีสามสองหนึ่ง
ใครอะ พี่ไมค์จะ ฮิดันเหรอ?
โอเค
เฮ้ยถูก
เฮ้ยทันทันทัน
หนูก็ชอบ เพราะเขาหล่อ
เอา
<chuckles> ถ้าที่หนูจำได้คือตาเขาจะดุ ๆ แล้วก็แบบคิ้วก็จะแบบว่าเป็นเส้น ๆ อย่างเงี้ย
มึงคิวเส้นทุกคนค่ะเนาะ
ไม่ แต่เขาเส้นแบบว่าเส้นแบบจี๊ก อย่างเงี้ย พี่นึกออกเปล่าแบบ
เส้นยังไงนะเส้นยังไงนะ
<chuckles> ซึด
จิ๊ก
เออหน้ามาแตกไปเลย
จี๊ก <chuckles>
หน้ามาแตกโอเคข้อนี้ฮิดันอย่างน่าเหลือเชื่อทำให้ mostinn ตามมาแล้วสามคะแนนกลับมาที่ปิติ
เฮ
เอาหมายเลขเจ็ด
ใครวะ
อ่ะชิบหายแล้ว
เลขเจ็ดเดือนเกิดพี่ติถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่าอ่ะชื่ออะไรวะคาคางูยะไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าคิเนมาโร่
หมดไปแล้ว <laughs> ไม่ทันนะแต่ถูกแต่ถูก
คิมิมาโร่
แต่ถูกแต่ถูกโอ้น่าสงสารโอ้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 ข้อคีมีมาโลน่าเสียดายคุณผู้ชมถูกแต่ว่าไม่ทันนะฮะก็ข้อนี้พี่
<chuckles>
เออ
ติไม่ได้คะแนนนะยังเสมอกันอยู่ที่สามต่อสามจ้า
อย่าเพิ่งหนีหนูไปไกลค่ะ
กลับมาที่ mostinn ไม่ต้องห่วงกูกูดูจากชื่อแล้วเหลืออีกหลายข้อที่มันยากไม่ต้องห่วง
<chuckles> หนูเหรอ เอาอะไรดีอะ สิบสอง เอาไปยังคะ
ยังจ้า
อา สิบสอง ค่ะ
สิบสองจ้าโอเคเบอร์สิบสองใครวะ
มี พี่ พูดขนาดนี้
<laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วเบอร์สิบสอง
พี่นึกไม่ออกหนูจะนึกออกไหมเนี่ย
สามสองหนึ่ง
ใครวะ
<laughs>
ลืมชื่อมัน
หมดเวลา
<chuckles>
อะไรอะไรซุยๆสักอย่างนี่แหละมันเป็นแก๊งพวกหมู่บ้านน้ำอ่ะ
ใช่หมู่บ้านน้ำถูกแล้วแต่ไม่มีซุยอ่ะเฉลยนะคนนี้ชื่อโจจูโร่ค่ะเออ
อาสุย
เออ
อ๋อ
เออตอนหลังเป็นคางเหงียรุ่นต่อ
ทำไมในเมะมันหน้าตาดูดีจัง
เออมันหล่อจังอะมันหล่อ
เออ ในเมหน้าตาดีมากเลยอะค่ะ
เด่นเลย
เป็นตอนแรกเป็นตัวประกอบเด่นเลยนะเนี่ย
เออจริงตอนหลังเด่นเลยดิ
<chuckles>
จะเอาอะไร <laughs> แต่ว่าข้อนี้โจจูโร่นะฮะทำให้ mostinn ไม่ได้คะแนน
แง <chuckles> อยากขายสวยบ้างอะ ขายตลกมาทั้งคลิปแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคแต่มอสสวยอยู่แล้วครับ
<chuckles> อุ๊ย ขอบคุณครับ แต่งค่ะ
เฮ้ยแต่งแต่งหญิง <laughs> ว่ากลับมาที่ติ
เอาหมายเลขสิบสี่ครับ
จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายจะว่ายากก็ไม่ยากแต่ข้อนี้เป็นขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งคนถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อาซาอิ
ถูกต้อง
เออ เนี่ยข้อเนี้ยง่าย ทำไมหนูไม่ได้อะ
เอาไม่รู้
<laughs>
<laughs> ตอนหลังหลายคนเข้าใจว่าจะเป็นตัวร้ายเนาะเข้าใจว่าจะมาสืบมาอะไรอย่างนี้
ก็ ก็แรกๆก็ไลน์นะแต่พออยู่กับจูอยู่กับนารูโตะโดนกล่อมเยอะเกินก็เลยกลับด้านเป็นคนหนึ่งเออติงต้องไปเลย
ปัญญาอ่อน <laughs> โอเคข้อนี้ซาอิฮะพี่ติได้ไปเป็นสี่คะแนน
เย้
มันมากมันมากวันนี้มันมากโอเคมามอส
เอ่อเอาเลขอะไรดีคะ เลข เอ่อ เลขสาม
ถามใคร
ไปยัง
ยัง
โอเค สาม ค่ะ
ถามใครเมื่อกี้
รอบ ๆ ตัว
<laughs> โอเคหมายเลขสามไม่มีทางตอบผิดเลยถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อุ๊ย กาอาระค่ะ
ถูกต้อ
<chuckles>
ง
นี่คือหนึ่งในตัวละครที่หนูชื่นชอบเหมือนกัน
เพราะว่า
หล่อ
โอเค
เก่ง
<laughs> โอเคกาลานะคะข้อนี้ถ้าเกิดผิดก็คือปรับแพ้แต่ดันวู้ดันตอบถูก mostinn ก็ได้ไปสี่คะแนนจ้ามาที่พี่ติ
เอาสิบหกครับ
สิบหกถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่าไออาจารย์อาจารย์ของพวกนั่นน่ะชื่ออะไรวะ
หมดเวลาเอาแล้วมึง
เออ
ไม่
อาจารย์อาจารย์ทีมแปดนี่แหละ
ให้ ให้เขาช็อกคนเดียวนะหนูไม่ต้องไปช็อกกับเขานะลูกเนาะ
กำลังนึกอยู่
อาจารย์ที่เป็นแฟนกับอ่าตัวชื่ออะไรวะ
<laughs> ลืมหมด
รู้อะพี่
ทุเรียนใน
อ่ะถูกคุณเล่นนาย
อ๋อคุเรไนอา
นี่เสือกมาจำได้ตอนนี้
อาเออ
อ่ะติดบั๊กไปอีกคนแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ก็เสมอกันอยู่ที่สี่ต่อสี่ Family Game จ้า
ยากนะพี่
โอ้
โยนให้เข้าไป
<chuckles> โยน
ไม่ได้ไม่ได้ยินชื่อนี้มานาน
<laughs>
เออ หนูเลือกเลขก่อนนะพี่ หาเลขก่อน
อ่าเลือกมา หาเลขเหรอ
หาเลขรอบ ๆ ตัวก่อน สี่
โอเคหมายเลขสี่อุ้ยมีไขว้เขวอยู่นะมีไขว้เขวนะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
แสดงว่า อุ๊ย อุ๊ย
ตอบแล้ว
มัน มันเป็น Tsunade หรือ Sakura Sakura แล้วกันอะ
อ่ะผิด
เฮ้ย
สุดาเด
Tsunade
เออว่ะ
หนูอะ คือจริง ๆ อะ คือมีจุดอะ หนูรู้เลยว่าเป็น Tsunade แต่แบบ Sakura ก็มีในตอนโตอะพี่
เออ
เออ
โอเคข้อนี้ mostinn ก็ไม่ได้คะแนนนะ
มันค่อยเขวว่ะ
โอเคกลับมาที่พี่ติ
อ่าหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่าฮาชิรามะ
ไม่ใช่
มาดาระ
ถูก
ไปต่อไปต่อไอฮาชิรามะเฉยเลย
<laughs> ตอบตัวที่ยากกว่าเลยนะ
<chuckles>
<laughs> อ่าตอนนี้ก็เป็นตัวร้ายหลักของเรื่องราว
ครับก่อนจะโดนแย่งซีนไป
อยู่ดีๆก็โดนแย่งซีนแบบงงๆโอเคข้อนี้มาดาระทำให้พี่ติได้ไปห้าคะแนน mostinn เอาหน่อยตามหน่อยจ้า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ขอดูสีหน้าพี่ไมค์หน่อย
คือเอาจริงๆนะหนูว่าได้ข้อง่ายทุกข้อเลยลูกแต่หนูว่าเออ
โอ้ <chuckles>
<laughs> อ่ะมาถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
คาคาชิค่ะ <chuckles> ทำไมมันง่าย
ถูก
<chuckles> เออ หนูได้ข้อง่ายจริง ถ้าหนูไม่ติด ติดเอ๋ออะ
โอเคข้อนี้ทำให้ mostinn ตามมาเป็นห้าต่อห้าโอ้ยคะแนนเสมอ มากลับมาที่พี่ติ
หมายเลขหกครับ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม
ผมต้องมองไกลๆละ
สอง หนึ่ง
อ่าฮาคุ
ถูก เออ
แล้วมามาไม่บ่อยแล้วนะฮาคุเนี่ย
<laughs> โอเค ข้อฮาคุทำให้พี่ตีนำไปแล้วเป็นหกคะแนน
เย
หมอต้องเอาแล้วเว้ย
่
มันเหลือไม่กี่ข้อแล้วมึง
มันก็เหลือข้อยากไงคะ
<laughs>
Lucky Number ไป สิบสามค่ะ
โอ้ยมึงแต่แป๊บนึงวะ มันยากทุกข้อเลยอะ
อุ๊ย
เลขมันใกล้กันได้ไงมึง เลขมันใกล้กัน เพราะว่าข้อแรกนารูโตะไง มันก็จะไล่ความยากมา <laughs> ไล่ความ
ใช่
มาประมาณว่าช่วงแรกมาโอ้ตัวนี้จำได้ตัวนี้จำได้
<laughs>
ตัวง่ายไปหมดแล้วเหลืออะไรมั้งวะอาศัยตัวนี้แล้วกัน
เออแล้วก็ค่อยใส่ ค่อยใส่ มาเบอร์เลยนะ
พร้อม สิบสาม ค่ะ
เบอร์สิบสาม ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
เอ่อ ซาโซริค่ะ
ถูก อื
อืม
ม
อืมส่วนนี้จะน่างงๆ
ใช่ หน้าน้องจะมึน ๆ
ค่ะ ก็เป็นใครคะ
เป็นตัวที่หนูชอบเหมือนเดิมค่ะหนูได้ตัวแต่ที่หนูชอบนะคะ
เอาอีกแล้ว
แต่ทรง ๆ น่าจะแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเป็นแบบ
<laughs>
หนึ่ง ในแสงอุษาที่ใช้พลังหุ่นเชิด
เออ
ใช่ ก็เป็นตัวแรก
อ๋อ
ๆ เหมือนกันที่ออกมาตัวแรกๆตุย
ที่ ตายในแสงอุตสา
ใช่ตุย
เออใช่
<laughs> โอเค ข้อนี้ซาโซริทำให้ mostinn ได้ไปเป็นหกคะแนน ตอนนี้เสมอที่หกต่อหก เฮ้ย มีสิทธิ์ไปตัดสินว่า
เย้
มีสิทธิ์ไปตัดสินว่า
มีสิทธิ์คุณสะดุดด้วย
<chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูติดบั๊กมากกว่าพี่อีก ค่ะ
<laughs> มากลับมาที่พี่ติ
เอาเบอร์สิบแปดครับ
เบอร์สิบแปด เขามีชื่อไหมคนเนี้ย
อ่าชิบหายแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
อะไรครั้งนี้
ชื่อ
อืม
ชื่อ
ชื่อเอ
เขาไม่มีชื่อ
ถูก
แม่งตอบอะไรครั้งนี้ก็ไม่ให้ด้วยเหรอ
อือฮึ
<laughs> โอ้ ไม่น่าเชื่อข้อนี้ ไรคาเงะรุ่นที่สี่นะคะ ก็ทำให้พี่ตีได้ไปเป็นเจ็ดคะแนน
เย้
เกือบตาย
เอาจริงๆนี่เป็นข้อดักเลยนะ เชื่อว่าแบบ คือตอนแรกคิดว่าตอบว่าไรคาเงะมาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะให้ดีปะวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
เออ
แต่อยากวัดไง อยากเทียบไง เทียบรัศมีไง เขาเลยบอกว่า คิงของออนไลน์สเตชันมันเป็นยังไงอยากเทียบ
<chuckles>
แต่ถ้าเกิดเป็นมอสบอกว่าไรคาเงะเนี่ย เราให้เลยไง เราให้เลย
โอ้โฮ
โอเค
มาตรฐาน สอง มาตรฐานสุด ๆ
โอเค มากลับมาที่ mostinn
เหลือเลขอะไรบ้างคะ?
เฮ้ย แป๊บนึง ข้อนี้มอสต้องตอบถูก แล้วข้อต่อไปพี่ตีต้องตอบผิดถึงจะเสมอกัน ถ้าข้อนี้มอสตอบผิด มอสจะ
แพ้เลย
แพ้
แต่มีอีก สอง ข้อ หนูก็ยังมีลุ้นเปล่าพี่
อ่าโอเค โอเค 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 มีลุ้นมีลุ้น
เออ
มีลุ้น มีลุ้น
เอา
เออ
สิบเจ็ด ค่ะ
สิบเจ็ด
เฮ้ย ดูหน้าพี่มายด์ดิ
กูว่ามึงแพ้
อืม
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
ทำไมมันยากขนาดนั้น
หมดเวลา
โอคังเงะรุ่นสอง
รุ่นสองชื่อ
โตบิรามะ
ถูก แต่รู้ใช่ไหมคือใครรู้ใช่ไหม
รู้ว่าเป็นรุ่น สอง แต่หนูก็ไม่รู้ชื่อเขาอยู่ดีค่ะ
โอเคคุณผู้ชมในสุดผู้ท้าชิงเราก็แบบแพ้ภัยตัวเองอีกแล้ว และครั้งนี้
ตอบโฮคาเงะรุ่น สอง ก็คือถูกใช่ไหมพี่?
ก็คิดว่าจะให้คิดว่าจะให้สงสาร
แต่หนูเห็นมืออย่างงี้แล้วนะ <chuckles>
<laughs>
สัญญาณบอกงี้ แล้วนะ
ท้าไฝว้วันนี้พี่ติชนะไป
โอ
อือเย้้
ย
โอเคก็เหลือของพี่ติอีกหนึ่งข้อแล้วก็ข้อตัดสินขำๆอีกหนึ่งข้อเนาะมาพี่ติเรามา
ครับ
ลองลองลองดู
ดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติว่า mostinn เลือกอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้ไทม์ไลน์มันจะเปลี่ยนไปยังไงเออ
Martin จะตอบได้ไหม?
อ่าอ่าอ่า
โอเค
สามสองหนึ่ง
ก็ชื่ออะไรนะพ่อ
โอเครุ่นสี่
พ่อ Naruto อะ
เออชื่อ
ใช่ไหมคะ ชื่ออะไรนะ
หมดเวลาแล้วเนี่ยห้าวิมึง
<chuckles>
<laughs> มีอะไรมีอะไร
กัน
อ๋อ Minato
เออ
ใช่ มินาโตะ
ก็คือตกรอบอยู่ดี
ก็คือว่าอยู่ดีเพราะว่ามัน
<laughs> ดูจากทรง โอเคมาเราเราเหลือข้อตัดสินอีกหนึ่งข้อนะให้เล่นกันแบบ
เนี่ยเนี่ย อ่า
สมมุติว่าคะแนนเสมอกันขอแบบจริงจังขอแบบจริงจังถ้าตอบก่อนก็คือสมมุติว่าชนะไปเลยเออมาถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อืม
โคนัน
เฮ้ยถูก <laughs> เจ้าหนูยอดนักสืบนะคะ
เออ อุ๊ย ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
ดันแว่นหนึ่งทีดันแว่นหนึ่งที
ความจริงคือหนึ่งเดียว
มีอีกไหมอะหนูอยากเล่นอีก
พอแล้ว
<chuckles>
<laughs> โอเคขอย้ำอีกหนึ่งทีพี่ติชนะไป
เย้
เฮ้ยสนุกสนุก
เป็นไงเป็นไงอ่ะถามถามผู้แพ้ก่อนถามผู้แพ้ก่อนเป็นยังไง mostinn วันนี้จริงๆคือมายต้องบอกก่อนว่ามายอาจจะชวนมอสมาหลายรอบแล้วแล้วก็หาจังหวะอยู่ก็เนี่ยเป็นแบบเป็นเปิดท้าไฝว้ซีซั่นใหม่เรียกว่าซีซั่นใหม่กันเพราะเราผ่านอีเวนต์มาเยอะอ่ะเป็นคนแรกๆที่ได้เชิญมาเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงพอมาเล่นจริง
อืม
ดี สนุกค่ะ ถ้าหนูไม่เอ๋อก็น่าจะดีกว่านี้ <chuckles>
ไม่ก็ปกติก็เป็นอย่างนี้อันนี้คือปกติแล้วนะ
<chuckles> หนูแบบถ้าเล่นเกมอะไรที่มันแบบว่าเวลาเร่ง อะไรอย่างเงี้ย หนูแบบ
เออ
จะอ่องนิดหนึ่ง
<chuckles> เออแต่ว่าเก่งมากแต่ว่าเก่งมากคือแบบจำได้เยอะแล้วก็แบบรู้เลยว่าดูจริงก็ไม่ได้เต้านะคุณผู้ชมว่าแบบเออนั่น
ไม่นิด
อ่า
นี่อะไรอย่างเงี้ยโอเคมาพี่ติ๊วันนี้เฮ้ยเราชนะแล้วพี่ติ๊ <laughs> เมื่อกี้เอาจริง
อืม รอดรอดรอด
หน้าพี่ตอนชนะคือแบบ
เออแบบยกภูเขาออกจากอกอ่ะแค่ไอ้ข้ออะไรคางเงี้ยมาเนี่ยงงแล้วเนี่ย
<laughs> ประมาณนี้ต้องขอบคุณ mostinn ด้วยขอบคุณ mostinn ที่มาร่วมรายการพี่ด้วยก็โอ้โห
ค่ะ
อ่า
ดีใจมากดีใจมากที่มอสมาออกรายการพี่ก็ชวนตั้งนานแล้วแหละก็หาคิวกันไปหาคิวกันมาจนแบบมีโอกาสก็สนุกมากวันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปสนุกมากเดี๋ยวยังไงให้มอสฝากช่องทางการติดตามหรือว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าชอบว่ะไอ้ผู้หญิงคนนี้มันดูติงต้องดีอย่างเงี้ยเออสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้จ้ะ
<chuckles> ค่ะ ก็เห็นติงต๊อง เอ๋อ ๆ โง่ ๆ ก็ยังพอมีความสามารถให้ไปติดตามอยู่นะคะ สามารถเข้าไป
<laughs>
สามารถเข้าไป เอ่อ ฟังเพลงแบบ คัฟเวอร์ สบาย ๆ ได้ที่ช่อง Mostinn นะคะ M O S T I double N ค่ะ
เออซึ่งเมื่อกี้ตอนกลางรายการถามไปเลยว่าเออลืม ลืมถามว่าทำไมถึงชื่อ mostinn แต่เรารู้ไงว่าเออมันชอบจัสตินบีเบอร์แล้วมันก็เลยตั้งชื่อว่า mostinn แต่ว่าอยากให้พูดเองหน่อยอ่ะพูดหน่อย
อ่า ตามนั้นค่ะ
<laughs> ก็สามารถติดตามเพลงเพราะๆได้ที่ช่อง mostinn นะฮะแล้วก็รอเลยตอนนี้เดี๋ยวมอสเตรียมตัวทำเพลงอยู่เป็นเพลงของตัวเองที่ไม่ใช่ cover แล้วยังไงก็
ใช่
ติดตามกันด้วยหรือว่าใครที่ว่าเอออยากดูไมค์กับมอสร้องเพลงด้วยกันอย่างเงี้ยก็อุ้ยเรามีโปรเจกต์ลับที่เราคุยกันอยู่ตลอดว่าเราแบบอยากร้องเพลงด้วยกันก็เดี๋ยวเออรอรอเลยละกันนะฮะไงก็ขอบคุณมอสอีกหนึ่งที่ที่มาร่วมรายการพี่นะขอบคุณพี่ตีด้วยวันนี้สนุกมากวันนี้พี่ตีเชิดชูเกียรติของเราได้มากที่นำศักดิ์ศรีให้เรา
จะทำ ค่ะ <chuckles>
ปาดเหงื่อไปหนึ่งที
<laughs> นะฮะก็ติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์เลยละกันนะจ๊ะคิดถึงตอนเก่าสามารถดูที่ playlist ย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวให้เขาไปขึ้นเองนี่ชี้แบบ freedom ชี้แบบ random ไปด้วยนะฮะเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดอุ้ยไม่อยากพูดเองวันนี้แขกรับเชิญเป็นผู้หญิงอ่ะให้พูดหน่อยพูดให้พี่หน่อย
อะไรนะคะ ขอช้า ๆ <chuckles> อะไรนะพี่
จังหวะได้
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ subscribe นะคะอย่างเงี้ย
ชอบกดไลก์ ใช่กดแชร์ ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ Subscribe นะคะ
ธรรมชาตินิดนึงทำธรรมชาตินิดนึงธรรมชาตินิดนึง
เอาใหม่ ๆ ๆ เอาใหม่ พี่เอาใหม่
เอามา
ๆ
อ่ะ
ถ้าชอบกดไลก์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมอะไรสักอย่างอะพี่ ลืม <chuckles> อะไร Subscribe นะพี่
กูพูดเองเดี๋ยวกูพูดเองเดี๋ยวกูพูดเองดีกว่าเหมือนเดิมคุณผู้ชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็
<laughs>
subscribe นะฮะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ชอบกดไลก์ ใช่กดแชร์ ถ้าเกิดว่าแคร์ อย่าลืมกด
โอ้ยาวจังอะ
ชอบกดไลก์ใช่กดแชร์
มึง <laughs> มันยากเหรอวะ
<chuckles> อ่า ลองพูดนะ หนึ่ง สอง สาม
เออ
ถ้าชอบกดไลก์ ถ้าใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์
ขอแบบธรรมชาติหน่อยแบบดูแบบร่าเริงร่าเริงร่าเริงสามสองหนึ่งไป
หนึ่ง ถ้าชอบกด อะไรนะ ชอบกดไลก์ ใช่กดแชร์ ถ้าเกิดว่าแคร์ Subscribe
ตัดตัดจบปะจบ
<laughs>